สำหรับทริปนี้ครับเก็บข้าวของหนีเที่ยวไปนครสวรรค์และ อุทัยธานี เรา อยู่ในช่องของ พาล่อนตลอนทัวร์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
พาล่อนตลอดทัวร์ ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์แล้ว
ที่เที่ยวของนครสวรรค์มีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวไปพบกับเจ้าถิ่นเลยครับ
วันนี้เรามีเจ้าถิ่นมาครับมาครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่บึงบอระเพ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวอควาเรียมกันค่ะ ไป
ครับนี่ครับน้องปลากระเบนครับส่วนไกด์เจ้าถิ่นของเราก็ยังคงทำงานได้ดีอยู่นะครับในบริเวณบึงบรเพชรก็จะมีศูนย์ ที่แสดงโชว์จระเข้เป็นรอบๆด้วยแต่ว่าพวกเรา ไม่ได้เข้าไปดูหรอกครับแล้วก็รอบนอกเนี่ยก็จะเป็นสัตว์อื่นๆให้เราได้ดูครับมาบึงบรเพชรทั้งทีก็ต้องได้เห็นจระเข้เพื่อนผมก็เลยพาไปที่ที่หนึ่งครับเป็นศูนย์แสดงจระเข้เก่าครับ ว่ายมาแล้วนี่ครับ
คิดว่ามันจะได้กินแน่เลย มันถึงว่ายมาหาคนอ่ะ คิดว่าจะเอาอาหารมาโยนให้แน่เลย
เพราะว่าเรือลำนั้นน่ะเขาก็ให้อาหารมันนี่แหละ
อุ้ยมากันเต็มเลยครับ หนูกลัวเหรอ
เขาจะกระโดดถึงไหมอ่ะ
ไป
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่กระโดด
ไม่กระโดดเรนูครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเรนูบูติก ที่ใช้ถ่ายทำในละครของจริง
ครับ นี่ครับนางเอกของเรื่องครับนี่ครับ
อันนี้เล่นเป็นผ้า
อุ้ยเอาเหยียบแมว ไม่ใช่เบลล่าใช่ไหมเป็นผ้าอ๋อ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุ่งเนินนาคนะคะ เราก็มาไหว้ปู่ย่ากันเนาะค่ะ ไปค่ะ
วันนี้มากราบไหว้แล้วก็ขอโชคขอพรแล้วก็ขอเลขเด็ดกันไปเลยครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้น อยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมครับ หมานๆนะครับ โชคใครโชคมันนะครับไปเล่นเอานะครับ นี่พระอาทิตย์ตกดินละ ไปดูกันครับว่าที่คลองยวนจะมีอะไรให้เราได้ถ่ายรูปเล่นบ้าง ไปครับไปกัน นี่ครับบรรยากาศที่ คลองยวนชวนรักครับโอ้ แสงสีเสียง ตะการตามากแล้วก็มีการให้ จุดให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยโหปลาคาร์ฟเต็มเลยเต็มบ่อเลย ก็ไม่พ้นครับนางแบบของเรานี่ โอ้โห ที่ไหนก็สามารถ ถ่ายรูปได้ครับไม่เว้นแต่ คลอง นี่ด้านหลังก็จะเป็น street art นี่ ครับ ส่วนด้านบนก็จะ มี ขายของเล็กๆน้อยๆครับ ด้านบน
ไปครับเราจะไปต่อที่อุทยานสวรรค์ ที่เราเปลี่ยนโปรแกรม มาหาอะไรกินก่อนเพราะว่าตอนนี้งองแงครับ
หิวแล้วหิวแล้ว
หิวข้าว
เดี๋ยวเราจะมา
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ตลาดริมน้ำ
ริมน้ำครับ
ริมน้ำเจ้าพระยาจ้ะ
ไปดูว่ามี
ของกินเยอะแยะ
ให้เรากินบ้าง เริ่มหิวแล้วใช่ไหม
ไป
ไปครับไป ค่ะอุทยาน อะไรนะ อุทยานสวรรค์
หรือหนองสมบูรณ์
หรือว่าหนองสมบูรณ์นี่เอง แต่ว่ามามืดขนาดนี้ เขาให้เราเดิน เข้าไปด้านในเหรอโอ้ นู่นเห็นแล้วมังกร
เมื่อกี้เมื่อวาน
โอ้ รูปปั้นมังกร ใหญ่มาก
มันมีเกาะกลางตรงนู้นด้วยมันไม่ใช่
ใช่แต่ว่าคือมันเป็นบึงใช่ไหม
มันจะมีสะพานข้าม มันเป็นบ่อที่เขาใส่ปลาไว้
ขุด นั่นแล้วแต่ว่าพอมืดเรามามืดแล้วเราจะ
ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรครับตอนนี้แต่ว่าที่ไฟที่เป็นมังกรอ่ะสวยมาก นี่ครับสวยมากๆเลย ครับ นี่ครับวันนี้นักท่องเที่ยวของเราก็ มาเก็บภาพแบบถ่ายรูปเก็บภาพกัน นักท่องเที่ยว <laughs> ครับ ก็ รำคาญ <laughs> อะไรว่ารำคาญ นี่ครับ เหนื่อยแล้วไปหลายที่มาก มองไม่เห็นหน้าไปหลายที่มากเดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับที่พักดีกว่าเนาะเดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องไปต่อ ที่ อุ
ไทย
ทัยธานีครับ เราจะตัดคลิปในวันพรุ่งนี้ ไป พักผ่อนดีกว่า
บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ในเช้าวันที่2ครับ เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวเช้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปเที่ยว คาเฟ่ต่อสักที่สองที่แล้วก็ จะเดินทางไปหาเพื่อนอีกที่หนึ่งที่อุทัยครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าบ๊ายบาย เพื่อนเมื่อคืนนอน
นอน
สุขสบายไหม
หลับสบายดี
หลับสบายดี
ไม่ตาย
ก็สำหรับเช้านี้เราจะ กินข้าวกันเสร็จ เราก็จะ เข้าไปในตัวเมือง คอนหวันอีกรอบนึง ไปหาของกินแล้วก็ไปคาเฟ่สักที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อ ไปที่อุทัยไปหาเพื่อนครับขอตัวกินข้าวครับ มัม มัม ก่อนออกจากที่พักครับก็ต้องไม่พลาดถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้ดูเล่นและต้องขอบคุณเพื่อนทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับ
ไม่เขาบอกอยู่ว่า
อันนี้อยู่ที่ร้านขนม
ก็บอกว่าเพื่อนนะไม่ทันลง
ครกกรอบยายต้อยครับ
เขาบอกว่ามันเห็นชัดเจนอยู่แล้วมันเขียนรออยู่แล้ว
กะทิกับชาไทยอย่างละหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ เอาอะไร
ใส่ถุงเลย มีชาไทยกับกะทิใช่ไหมคะ
ได้แล้วขนมครกกรอบของป้าต้อย
เดี๋ยว
ไหน มีรสอะไรบ้าง อันนี้รสชาไทย อีกอันหนึ่งเป็น
กะทิ
รสกะทิครับ นี่
นี่เอา
ให้กินใช่ไหม
ล
ทางนี้เลย
องชิมสิ
ได้
ดมด้วยหอมไหม หอม
รสกะทิ ไม่หวานมาก
ไม่ กินแล้วก็รีวิวไหม <laughs> น่าจะอร่อยรีวิวไหม
แป้งเขากรอบแต่ไส้เขาหวานน้อย
อือหือ
พูดเลย
ไม่มีเวลาพูด
เดี๋ยวอร่อยจัด นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่ อีกที่หนึ่ง นะครับนี่แหละร้าน ถึงแล้วครับร้าน boobuncafe
เราเป็นลูกค้า
ใช่วันนี้เป็นวันธรรมดาไง
เราก็เลยเป็นลูกค้ารายแรก
น่าจะเป็นลูกค้ารายแรกรายสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้
มีอะไร
มีเพียบเลย เอาลิ้นจี่โซดา
ลิ้นจี่โซดา นี้เราก็ รอ ขนมกับกาแฟของเรา ในส่วนคาเฟ่ของเขาเนี่ยจะมีโซนที่เป็นด้านบนด้วย แต่ว่าด้านบนเนี่ยเขายังไม่เปิด ให้เรา ขึ้นไปใช้บริการ เสิร์ฟเด็กเสิร์ฟร้านนี้ดูด้วยครับแม่ ไม่เน้นหน้าตานะครับ เน้นน้ำหนักครับ มาครับมาดูอาหาร โอ้โห
หุยใหญ่มาก
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยอันไหนแล้วสั่งอะไรไปบ้าง
สั่งอะไรมาบ้าง ลิ้นจี่โซดา
ครับ
ลาเต้ bun charcoal ไส้ white choc
เออ เอาใหม่อีกไหมเอาใหม่ไหมไม่เอาใหม่แล้วไปก่อน
ไว้ ไม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะไม่ต้องขดนะโอเค
3 2 1 ไปเลยครับ
อ่ะไส้ bun charcoal ไส้ white มอ
เออ
อ่ะ นึกว่าเล็กนะเนี่ยใหญ่ใช่
เออ พี่กินไง
อันนี้ bun ชาไทย
อ่าฮะ
ไส้ชาไทย
ขอดูหน้าตาขอดูหน้าตาหน่อย
จ้ะ หน้าตาก็น่ากิน
ไอ้นี่เหรอหน้าตา
นี่จ้ะน่ากิน
นี่
นี่เหรอ
เอา กลับมาก่อน
แล้วมือแล้วจังหวะนี้
เออ
เอาแล้วนะ
ใหญ่มากเลยนะ เอาสิ
ไม่หัก
อ๋อสิก็เอาเลยแล้วจะเห็นไส้ก็ล่ะ
กินนะ
เอาไปใกล้โหปากเข้าไปใหญ่ได้อะสุดยอด
ดูอีกทีมาดูได้นะ
ลองดู กินเอาคำนึงแล้วนะ
นี่เรา
เอาคำ
เอาเลย
ยังไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเราไม่ทิ้งการรีวิว
1
ขนม
2 3
เฮ้ยไม่ดิ
เบลกินลาเต้เหรอ โอ้โหหั่นเป็นสเต็กเลย โอ้โห
ไม่เห็นเลย
เออ
มันสีเดียวกันเลย
นี่
โหแล้ว
ใช่มันสีเดียวกัน
ไม่หันมาไง ไม่เห็นเลย
เออ
มันอยู่ด้านนี้หรอ สำหรับทริปนครสวรรค์ของพวกเราวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่องพาล่อนตะลอนทัวร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปที่อุทัยธานี บ๊ายบาย